สุดการตาประการเวลาเดอะเทเตอร์ชวนล่องผ่านห้วงเวลากว่าจะเป็นแผ่นดินเมืองสมุทรปราการได้รับกระแสตอบรับอย่างร้หลามจากสื่อมวลชนและผู้ชมสำหรับการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลลํำลึกเหตุการณ์รอสอ112ประการเวลาเดอะเทเตอร์ที่เปิดม่านการแสดงให้ชาวไทยทั้งประเทศได้ร่วมรับชมพร้อมหวนรำลึกสัมผัสเรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ก่อนจะเป็นแผ่นดินเมืองสมุทรปราการในรอบปฐมทัศน์ที่โรงละครกลางแจ้งป้อมพระจุลจอมกล้าเมื่อเร็วๆนี้ รายการเวลาเดอะเทเตอร์เปิดฉากด้วยการตกเรือรบหลูแม่กลองให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมเสียงกระหึ่มเข้มแข็งองอาจของเหล่าทหาร,หารแหง่งกองทัพเรือที่ปรากฏขึ้นรอบตัวเอเวทีและหลานการแสดงตุกผู้ชมให้เกิดพลังแห่งความรักชาติความสามารถขี่และนำพาผู้ชมทะลุผ่านวิติเวลาย้อนกลับไปนับพันปีตั้งแต่สมุรประการทั้งจังหวัดยังเป็นท้องทะเลจนเกิดเป็นแผ่นดินกลายเป็นเมืองหน้าด่านเมืองท่าค้าขายกับชาวต่างชาติ และผ่านวิกฤตสําคัญครั้งทางประวัติศาสตร์ที่เรารักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้ได้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและความเสียสละของทหารปีรศ112จนมีสมุดรประการทุกวันนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายมีขนรทำเนียมประเพณีที่หลากหลายมีของดีของฝากอาหารขนมอันเป็นที่นิยมของคนไทย ราทุกคนเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในในประวัติศาสตร์มากๆจริงๆที่เราได้มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวตั้งแต่อดีตถ,ถึงปัจจุบันการที่เราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่อย่างสุขสบายในทุกๆวันนี้นะคะก็ด้วยด้วยพระบารมีแล้วก็ด้วยพระมหากราุณาธิคุณที่ทรงทําเพื่อประชาชนชาวไทยเรื่องราวตั้งแต่โอ้โหนานมากจนเกิดมาเป็นสมุดปราการที่เราได้ยืนอยู่นักทุกวันนี้ด้วยค่ะ <S <S เราเราเป็นตัวละครสมมุติขึ้นมาเป็นหนึ่งตัวละครที่เหมือนมาเชื่อมเรื่องราวต่างๆตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบนยยันอะไรเงี้ยค่ะก็จะร้อยเรียงมาในในแต่ละองค์เป็นไงบ้างคะความยากง่ายในการสแสดง,สดง <c oughs> ในครังนี้เป็นการแสดงกลางแจ้งด้วยใช่ค่ะเป็นกลางแจ้งเป็นมิวสิคัลซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างมากที่เราต้องต้อง,ต,องต้องเตรียมตัวกัน ทีมเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนก็ก็ตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกันเต็มที่นอกจากทีมของนักแสดงแล้วก็จะมีพี่ๆทหารเรือท,ที่ที่ไม่ใช่นักแสดงแต่แสดงได้ยิ่งกว่าคือแบบใจคือเกินร้อยมากทุกๆคนแล้วก็มีน้องๆน,น,นักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการที่มาร่วมกันซึ่งเก่งมากจริงๆค่ะก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ได้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในโชว์ในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ถือว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคะที่ซุ่มอบมาคุ้มค่ะมันมันยิ่งกว่าคุ้มค่า แทนว่าถ้าเราเล่นด้วยใจที่ท,ที่รักและเชิดทูลในพระองค์ท่านในในพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์บนผืนแผ่นดินไทยแล้วก็มออีต้องเรียกว่าเป็นเป็น, <c oughs> ปนพระบระรมงราชานุสาวรีย์ที่อยู่ด้านข้างด้วยเนี่ย <c oughs> แทนว่าตรงนี้เราทุกคนก็ทําอย่าง <c oughs> ทําอย่างเต็มที่นะคะและด้วยเรื่องราวที่ที่อยู่ตรงนี้และคุณผู้ชมน่ารักมากทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็เหมือนเป็นเป็นการให้กําลังใจนักแสดงทุกทุก ก็มินลี่ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ก็ได้มาร่วมงานกับพี่แพนพี่โอทพี่หลุยพี่สปายแล้วก็มีตู่ด้วยดีใจมากๆค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ดีใจที่เป็นละครเวทีที่เอาประวัติศาสตร์จริงๆในยุคของรอสอ1นมาทำเป็นละครเวทีด้วยก็ดีใจมากค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากด้วยเช่นกันครับก็คือเป็นเราได้มาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่อิงจากประวัติศาสตร์ก็คือเราได้เป็นตัวละครที่แสดงออกมาให้คนดูได้รับชมว่าเหตุการณ์ต่างๆในช่วงยุคนั้นในช่วงปีนั้นๆเกิดอะไรขึ้นครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาแสดงร่วม,วมกับพี่ๆและก็เพื่อนๆทุกคนเลยครับความยากง่ายเหรอคะเห็นเมื่อกี้ต้องเป็นพูดภาษาอ๋อใช่น้องพูดไม่ชัดด้วยนะคือเอาอย่างนี้ผมเป็นลูกครึ่งครับ แค่จะพูดไทยให้ชัดก็ยากล้ะครับแต่พอเราพูดชัดแล้วเราต้องไปพูดไม่ให้ชัดอีกยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยครับ <c oughs> คือแบบใส่ตัวอาใส่รเรือที่ใส่อะไรต่อตอะไรก็ฝึกอยู่นานพอสมควรครับแต่ว่าก็ดีครับสนุกมากเป็นประสบการณ์ใหม่ครับครับ<ห>ผมก็เป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานทางพี่แพนเองนะครับแล้วก็ที่สําคัญเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับอาตูนะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าอาตูนี่ใจสู้มากเลยนะครับสุดๆอยู่ทั้งหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีเป็นเกียรติที่สุดแล้วนะครับ ก็จริงสไปจริงๆตอนแรกเนี่ยหน้าที่หลักในงานครั้งนี้คือเป็นมาร้องเพลงนะครับเพลงเพลงธีมของเรื่องนะครับประการเวลานะครับแต่ว่าอยู่ไปอยู่มานะครับก็อยากจะมีส่วนร่วมเยอะๆก็ไปเต้นด้วยแล้วก็มาในช่วงของช่วงต้นเป็นการที่มาวอร์มอัพให้กับผู้ชมทุกคนที่มาจากทั่วประเทศนะครับวันนี้มามารับชมการแสดงประการเวลาเดอะเทเตอร์ซึ่งเล่าเรื่องราวของ แผ่นดินสมุทรปราการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับได้อยู่กับน้องๆนักแสดงแล้วก็ที่สําคัญอาตูด้วยนะครับก็อ,อยากจะขอเชิญชวนนะครับมาชมประการเวลาเดอะเทเตอร์อีก3รอบนะครับ 15, 16, 17มีนาคมนะครับที่ป้อมพระจุนจังหวัดสมุทรปราการครับอ่ะอีกสรอบครับ ฝักแล้ว <laughs> เลยอีกสมรอบค่ะ <c oughs> จริงๆแอบทราบว่าเต็มทุกที่นั่งแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากมาดูแผ่นว่าที่นี่ก็น่าจะเตรียมแผนรองรับเนาะสำหรับสําหรับให้คุณผู้ชมได้เข้ามาดูเพราะจริงๆแล้วเป็นเป็นการดูแบบฟรีด้วยคือเราอยากให้ทุกคนได้ได้เห็นเรื่องราว ที่เป็นประวัติศาสตร์ของสมุดปราการด้วยแล้วก็ของไทยเราด้วยนะคะ15 16 17 3วันนี้ค่ะเราจะเริ่มตอน6โมงครึ่งนะคะมีออกรา้ออกรานมากมาย 6, 6, มตั้งแต่3โมงครึง่งก็สามารถมาชมงานเที่ยวง,งานก่อนได้หลายบูธเลยละคะ่ะแล้วก็มากราบสการะพระองค์ท่านได้ด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกทุกคนมาร่วมงานในครั้งนี้กันปราการเวลา The t h e ตอร์โอเคค่ะ